โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับ War Saga มหาสงครามมุ้งมิ้งฟุ้งฟิงกุ้งกิ้งนะครับ นะคลิปนี้จะเป็นการ บอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ มือเก่าก็ฟังได้นะครับ นะ โอเคก็เป็นการวิธีหาตำลึงนะครับให้ได้มากๆนะครับ ไม่ต้องเติมกันเลยนะครับ อย่างแรกครับล็อกอินครับนะ คือมันจะได้100 300 400ว่าไป นะครับ ต่อมาครับ ถ้า ขี้เกียจนิดนึง อยากสุ่มของก็เปิดหีบครับ ใช้25ตำลึงครับ มีโอกาสได้100ตำลึงนะครับ คือแล้วแต่ดวงนะครับ ก็แล้วแต่สะดวกครับ จะทำลายก็ได้นะครับ ได้1ตำลึง2ตำลึงนะครับ สิ่งก่อสร้างก็ได้นะครับ ดอกไม้ก้อนหินนะครับ อะไรอีก ต่อมาครับโล่ครับ นะ ให้เราซื้อ1วัน3วัน7วันให้หมดเลยนะครับ พอหมดโควดาปุ๊บเราซื้อต่อเลยนะครับ มันจะไม่มีวันหมดเลยครับ นะ ถ้าเราเฝ้าตลอดเวลานะครับ ต่อมาครับ การหาเงินนะครับ จากโรงกษาปณ์กับโรงสีข้าวครับ ดูมันช้าใช่ไหม ไปฟาร์มนี้แล้วละกันครับนะ กดไปเลยครับรูดหน้าครั้งครับ ปึ๊บครับรอบละ 14,000 นะครับ คูณ5ไปครับ คิดเอา นะครับ แล้วก็ พระราชวังครับนะแนะนำให้อัพ ระหว่างเปิดโล่ครับ นะ มันมีอยู่ ถุงเงิน นี่ครับ10ถุงครับ1ล้านพอดี นะครับปึ๊บ นี่ใช่ไหม มันใช้เวลา2อาทิตย์ครับไม่ต้องกลัวครับอัพไปเลยครับ แล้วก็ไม่ต้องกดสำเร็จทันทีนะครับเสียเวลาเปลืองด้วยนะครับ แนะนำให้เปิดโล่ครับหมดดีเลย์ก็กดต่อครับไม่เป็นไรครับ คุ้มครับมันคุ้ม นะ ต่อมาอันนี้ไม่เกี่ยวครับโทษ สำหรับ ไอ้ของฟรีอ่ะไม่พื้แหละนะครับ กลับมากดเล่นๆนะครับ มันเต็มเว้ย ไม่เป็นไร ตัวฟรีครับ อะไรอีก องครักษ์ครับนะมันมีนานแล้วแหละนะครับ ให้เราใส่ ให้เราใส่ตัวอะไรก็ได้ครับนะมันเพิ่ม ค่า command strength แล้วก็ intelligence นะครับ คือมันจะบอกหมดแหละนะครับว่ามันเพิ่มอะไรเพิ่มอะไร นะครับให้ใส่ไป นะครับ ประมาณนี้ ส่วน คลังครับนะ แนะนำว่าให้อัพเยอะๆครับจะจุได้เยอะนะครับไม่ต้องกลัวแหละนะครับ ต่อมาครับ โรงผลิตครับ ให้อัพถึงขั้น6ก็พอนะครับปึ๊บ อ้าว ได้คิดตันไม่เป็นไรครับ ถือว่าไม่มีปัญหา นะครับ แค่นี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับเกือบลืมครับกิจกรรมครับ สามารถ หาเซียนนะครับมาอัพ skill ได้นะครับ อัญมณีก็ได้นะครับ แล้วก็ เสบียง นะครับแต่ผมขี้เกียจนะครับขี้เกียจมานั่งเฝ้า นะครับรอของฟรีดีกว่าเปิดกล่อง นะครับ9 อันพอดี เอามาเต็ม อ๋อแล้วก็อย่าลืมครับ เอ้ยไม่ใช่ อุปกรณ์ครับนะ ให้ อัปเกรดด้วยครับ เดี๋ยวจะ เต็มสกอนครับนะ แย่เลย กดไปเลย5ช่อง คือมันเกะกะกับพวกนี้แหละครับนะของเนี่ย ปึ๊บ น่าจะได้แล้วครับ ปุ๊บ ปุ๊บ มันไม่มีเว้ย ไม่เป็นไรครับ ถ้าดวงดีใช่ไหมจะได้ถุงตำลึงมาครับกดใช้ครับ แค่นี้ นะ <laughs> โอ้ยกดไม่โดน ต่อมาถุงครับ ดียังไง ถุงก็คือเอาไว้แบบเวลาเราโดนปล้นใช่ไหม หมดตัวครับ เปิดถุงครับ อัปเกรดได้ครับ หรือว่าจะ ฝึกทหารก็ยังได้นะครับ แล้วก็ทหารก็อย่าลืมอัพเลเวลครับ นะ เอาไว้เคลียร์ด่านนะครับ อุ้ย คือมันได้หมดอะนะ คือเปิดโล่ เสียอย่างเดียวก็คือ เราจะไปปล้นเพื่อนก็ไม่ได้นะครับ นั่นแหละข้อเสียนะครับ ข้อดีก็คือ ไม่มีใครปล้นเราได้นะครับ พันธมิตร นะ ก็ไม่รู้ว่ามีไว้ทำไมครับ ส่วนรางวัลก็ คือมันไม่จำเป็นนะครับ คือมันแบบ รับได้เรื่อยๆนะครับ เหลืออะไรอีก คือมันมีแค่นี้นะครับ ไม่มีแล้วครับนะ โดยประมาณนี้ครับนะเทคนิคการเก็บ ตำลึงนะครับ การอัปเกรด ราชวังนะครับ แบบ ไม่ต้องไปเร่งอะไรเลยครับ ปล่อยไว้เรื่อยๆ เราก็เปิดโล่เรื่อยๆครับ นะมันคุ้มกว่านะครับ ตั้ง 1,900 แล้วเสียค่าโล่ประมาณ ดูแป๊บ 2 3 4 ก็ประมาณ 350 ครับนะ 10 วันโดยประมาณครับ นะ คุ้มครับ คุ้มนี่ 2 อาทิตย์เองนะครับ แล้วก็เราสามารถไปอัพอย่างอื่นก็ได้ด้วยนะครับ เยี่ยมเลย นะครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับนะ ระหว่างที่ผมขี้เกียจนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ หมดแล้วนะครับนะ โอเคครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ จะ 50,000 วิวแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม นะ แล้วก็ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับ คลิปหน้าเป็นเกมอะไรก็อย่าลืม ติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับผม